อ่าต่อไปนะครับก็มาปั้นตัวโต๊ะกลางตัวนี้ มันก็เป็นทรง เนี่ยโค้งๆเหมือนเดิมเลย แต่ว่ามันมี ระแนงตรงนี้ เป็นระแนงเล็กๆทีๆ เริ่มแรกก็วาดสี่เหลี่ยมก่อนเลยครับ สี่เหลี่ยมนะให้เราวาด ข้อไปตัวนี้ไปเลยนะ ขนาดของมัน วาดแบบนี้ไปก่อน แล้วเราค่อยลากคลิกที่เส้นแล้วก็ลากมาให้ตรง กดชิปค้างนะครับเวลาได้แกนอ่า หลังจากนั้นก็ ตัวนี้เนี่ยมันไม่น่าจะเป็นตามแปลนมันน่าจะเป็นแบบโค้งไปเลย แบบครึ่งๆไปเลย ตัวนี้มันกว้าง หกสิบเซน เราลองลดให้เหลือสักห้าสิบพอ ลดให้เหลือห้าสิบเซนแล้วก็ เรา ตรงนี้มันห้าสิบใช่ไหม เราก็แบ่งครึ่งเป็นจุดสองห้า ครึ่งครึ่งอย่างนี้ เราใช้คำสั่ง two point arc นะครับ คลิกมาเหมือนเดิมเลย เนี่ยพอได้ กด two point arc อย่าลืมนะครับ ไซส์ต้องเป็นห้าสิบ enter คลิก ดับเบิลคลิกไปเลยถ้าเกิดมันแบบ ถ้าเกิดมันมันตรงละเห็นไหมมันจะเป็นเส้นโค้งไปฝั่งเนี้ย ดับเบิลคลิกเลย แล้วก็ค่อยมาลบทิ้ง ตัวขอบมัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับดึงมายี่สิบห้าเซน เราใช้วิธีการเหมือนให้เส้นสีม่วงเพื่อให้มันตัดก็ได้นะเหมือนเดิมอ่ะ อ่าแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่สะดวก อ่า top หนาประมาณ เซนครึ่ง จุดศูนย์หนึ่งห้า make group โต๊ะกลางสูงประมาณสี่สิบ สามห้าสี่สิบเอาสี่สิบไปก่อน หลังจากนั้น ให้เรา copy ตัวนี้ลงมา แล้วก็ offset เข้าไปประมาณ สามนิ้วเจ็ดเซนครึ่งจุดศูนย์เจ็ดห้า อ่าแล้วเราลบไปตัวนี้ทิ้งไป ดึงตัวนี้ลงมา อ่าประมาณนี้ คร่าวๆไปนะครับไม่เพราะเราไม่มี dimension ของเฟอร์นิเจอร์ ต่อไปตัว ที่เป็นระแนงเส้นๆอย่างนี้ อ่าเวลาเราได้ฟอร์มของตัวโต๊ะกลางแล้วเนี่ย make group ไป แล้วทีนี้เราต้องใช้ปลั๊กอินและในการ ทำให้งานมันเร็วขึ้นเพราะว่าตัวระแนงเนี่ยมันไม่ใช่แบบแค่ copy ธรรมดา มันจะต้องโค้งตามนี้ไปด้วยให้เราไป ที่ Facebook เลื่อนลงมาที่ ผมเคยอัปโหลดเอาไว้ให้โฟลเดอร์ปลั๊กอินเนี่ย Google Drive คลิกเข้าไป แล้วดาวน์โหลดปลั๊กอินที่ชื่อว่าไอตัว Path Copy เนี่ย เอาไอ underscore เจ็ดนี้ก็ได้ คลิกขวาดาวน์โหลดมา เซฟนะครับ หลังจากนั้นเข้ามาที่หน้า SketchUp เหมือนเดิม ไปที่ Windows Extension Manager นะครับ ตัวนี้คลิกหนึ่งครั้ง กด Install Extension แล้วเราก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดมา ไอตัว Path Copy เนี่ย ดับเบิลคลิก อ่า หลังจากนั้น ให้เราคลิกขวาที่ถ้ามันไม่ขึ้นไม่ขึ้นมาในหน้าจอนี้นะครับ ให้เราคลิกขวาที่ตัวที่ว่างของ toolbar เนี่ย หรือตรงนี้ก็ได้ เนี่ยแถบด้านบนเนี่ย คลิกขวา แล้วก็ลองหาไอตัว Path Copy ที่เราลงไปเมื่อกี้ Smustard Smustard ก็คือตัวนี้นี่ไง มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ลองดูใกล้ๆนะมันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นเส้น แล้วก็จะมีตัวแท่งเสาเนี่ย copy ไปตามเส้น ลักษณะก็คือเนี่ยไอ้ตรงนี้เป็นเส้น แล้วก็ copy ไปตามเส้นนะครับ ให้เราวาดระแนงขึ้นมาก่อนอันหนึ่ง สร้างขึ้นมา ระแนงเนี่ยมันเป็นซี่เล็กๆใช่ไหม ประมาณเอ่อหนึ่งเซน หนึ่งเซนคูณจุดศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า หนึ่งเซนคูณห้ามิล ลองเราลองดึงขึ้นมาก่อน โอเค ประมาณนี้ make component ไว้ อ่า ต่อไปเราจะต้องสร้างเส้น guideline ให้ตัวไอตัวเนี้ยวิ่งรอบ ให้เรา copy ตัวนี้ก่อน copy ตัวเส้นด้านล่างมาเนี่ย อ่า คลิก shift ค้างนะครับ เพื่อเลือก กด shift ค้างเพื่อเลือก อ่า เมื่อครบแล้วให้เรา copy Ctrl C แล้วก็ออกมาข้างนอกกรุ๊ปให้มันมันอยู่ในพื้นที่เดียวกับไอตัวเนี้ย กด edit กด paste in place อ่า เพื่อให้มันวางอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า อันดับแรกนะครับ ให้เราคลิกที่เส้นตรงนี้ก่อน มันต้องคลิกทีละเส้น เพราะว่าเส้นมันเชื่อมมันไม่ มันไม่เชื่อมกันนะครับ แล้วก็กดที่ปลั๊กอินหนึ่งครั้ง กดที่ตัวระแนงที่เราวาดเอาไว้ ปั้นเอาไว้ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็พิมพ์ ระยะห่างที่จะให้มันห่างกันนะครับ สมมติเราพิมพ์จุดสอง มันก็จะห่างกัน ยี่สิบ เซนนะครับ ถ้าเราพิมพ์จุดศูนย์หนึ่ง อ่า นี่ชิดเลย จุดศูนย์สอง อ่า นี่ ประมาณนี้ ต่อไปแล้วก็คลิกที่เส้นนี้ ทำเหมือนเดิมนะครับ คลิกไป คลิกเส้นนี้ ทำเหมือนเดิม คลิกไป คลิกกับตัวต้นแบบเรานะครับ โอเค พอครบแล้วนะครับ คุมทั้งหมด make group ตัวระแนงตัวนี้เราคลิกเข้าไปเนี่ยมันจะเป็น component เพราะว่าเราสร้าง component เอาไว้นะครับ ให้เราดึงขึ้นมาสัก ห้า มิล ให้มันลอยๆหน่อยอ่าเวลาเรา render มันจะได้เป็นขอบดำๆอยู่ตรงเนี้ย มันจะได้ดูแบบไม่จมไปกับพื้น อืมก็ประมาณนี้ครับง่ายๆกับตัว Coffee Table นะครับ แล้วก็เทสีให้มัน แล้วก็เซฟ ต่อไปนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาปั้นเก้าอี้ตัวนี้ต่อนะครับ ครับ จะเป็นวิธีการใช้ปลั๊กอินในการปั้นเฟอร์นิเจอร์หรือว่าโมเดลที่มันเป็นแบบ freeform อะไรอย่างเงี้ย อ่า ที่ไม่สามารถปั้นได้ด้วยเครื่องมือใน SketchUp ธรรมดานะครับ เราต้องใช้ปลั๊กอิน เดี๋ยวไปดูในคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ